พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
ในการสร้างความดีนั้นทำได้ทุกเวลาทุกนาทีทอง ประคองไว้ที่จิตใจ คนเราจะดีได้หรือดีไม่ได้นั้นมันอยู่ที่จิตใจ จนแต้มจนปัญญาจนหลักฐานจนงานทำจนด้วยสติปัญญาและความสามารถทุกประการเรียกว่าความจนแต้ม จนท่า จนกรอก บอกไม่ได้ใช้ไม่เป็นไม่สามารถจะมีหนทางมรรคมรรคาเดินต่อไปได้อีกแล้วเรียกว่าคนจน มันจนแต้ม อย่างนี้เป็นต้นดังนั้น การที่ท่านทั้งหลายมาสู่วัด ปฏิบัติธรรม ถ้าชั้นต่ำก็เรียกว่าพุทธศาสนิก รักษาสิกขาบท5ประการไม่ขาดเป็นนิจศีล ถึงจะเรียกว่าพุทธศาสนิก แต่ถึงวันพระเราก็เข้ามาสู่วัดกัน จะเป็นชั่วโมงเดียวก็ตาม2 ชั่วโมงก็ตามรักษาอุโบสถขณะนี้ กายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3ให้ครบ กรรมทางกาย กรรมทางวาจา กรรมทางจิตไม่มี จิตใจสบายจิตใจสงบ นี่แหละท่านมาปรารภธรรมเรียกว่ากรรมบท10ประการเรียกว่ารักษาอุโบสถศีล มีสติสัมปชัญญะถึงหากว่าท่านจะแม้มีสติ ได้แค่ชั่วโมงเดียวก็ดี ดีกว่าไม่มีเลย ท่านมีศีลมีธรรม แม้ชั่วโมงเดียวก็ดีแล้ว ดีกว่าท่านจะไม่มีอะไรเลยว่างไปว่างมาเปล่าไปเปล่ามาเป็นต้น
สนับสนุนโดยน้ำปลาสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง